หน่อยครับเป็นยังไงบ้างฮะกับโรคนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้หายแล้วนะคะก็คือก่อนหน้านี้ค่ะจ๋าไป ตรวจไปหาคุณหมอแล้วก็มันมีอาการก็คือว่าจ๋า มีติ่งเนื้อเล็กๆงอกมาตรงทอนซิลแล้วก็มีอาการแสบคอแล้วตอนแรกอะจ๋าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเราก็แบบอุ๊ยโควิดหรือเปล่าเราก็กลัวเพราะมันแสบคอใช่ไหมคะเราก็ไปตรวจแบบ PCR แบบ2รอบเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่ใช่โควิดก็เลยเอ๊ะถ้างั้นเราอาจจะเป็นทอนซิลอักเสบหรือเปล่าอย่างนี้ก็ไปหาคุณหมอ มาสามท่านกับแบบเปลี่ยนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะจนสุดท้ายมาเจอท่านที่4ก็คือคุณหมอบอกว่าถ้าไม่สบายใจลองตัดติ่งเนื้อเนี่ยไปตรวจดูก็ได้นะคะว่าแบบเอ๊ะเราจะกังวลว่ามันไม่ใช่ทอนซิลมันจะเป็นเนื้อร้ายมันจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไปตรวจแล้วก็รอผลปรากฏว่าคุณหมอก็บอกมันไม่ใช่เนื้อร้ายมันไม่ใช่มะเร็งนะแต่ว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นโรคหนึ่งที่มันเป็นโรคที่ค่อนข้างจะหายากชื่อ
เอามันมาก่อน
amyloidosis เราก็แบบมึนว่าแบบมันคืออะไรทำไมอยู่ดีๆมาเป็นที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ก็เลยต้องไปตรวจเพิ่มเติมก็คือเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปย้อมสีเพิ่มแล้วมันก็ติดช่วงสงกรานต์ก็เลยรอผลนานมากแล้วก็ช่วงนั้นนะคุณหมอก็เลยสั่งให้ตัดทอนซิลทิ้งไปเลยค่ะก็ตัดออกสองข้างเลยค่ะแล้วก็รอผลจนสุดท้ายก็ผลออกมาว่า ไม่ได้มีตัวอะไมลอยด์ก็ตรวจทุกอย่างตรวจเลือดตรวจ MRI ตรวจ CT สแกนหลายส่วนค่ะ
สรุปคือไม่มีภาวะ โรคอ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะก็คือตัดทิ้ง
อ๋อแต่
ไปแล้ว ก็คือต้องตรวจต่อว่าหลังจากตัดไปแล้วอ่ะมันลามไปหรือเปล่าค่ะก็คือปรากฏว่าเขาไม่ได้ลามไปตรงอื่นก็เลย
กังวลไหมครับเพราะจริงๆแล้วเหมือนพอเราก็ต้องตัดต่อมทอนซิลอะไรออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนที่เจอเนื้ออะไรอย่างเงี้ยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
กังวลค่ะช่วงที่แบบคิดว่าจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะช่วงนั้นจะจิตตกมากเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเราแบบเป็นคนสุขภาพแข็งแรงเนาะก็ออกกำลังกายก็ทำอะไรหลายๆอย่างคราวนี้พอช่วงที่แบบทำอะไรไม่ได้อะมันก็คิดไปแบบคิดไปเรื่อยเปื่อยอะยิ่งแบบต้องรอผลอะรอประมาณ2อาทิตย์มันเป็น2อาทิตย์ที่ยาวนานมากๆค่ะ
คุณหมอได้แจ้งสาเหตุไหมคะว่ามันเป็นได้ยังไงเพราะมันเป็นโรคที่เหมือน
ไม่ค่อยมีคนเป็น
ไม่ค่อยเป็นคนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไอ้คำว่า amyloidosis ค่ะพอจับไป search ไปค้นหาแล้วก็ไปถามคุณหมอเนี่ยค่ะจริงๆมันเป็นโรคเลือดนะคะเป็นโรคเลือดซึ่งร่างกายอ่ะไม่มีใครทราบว่าทำไมมันถึงสร้างไอ้ตัว amyloid นี้ออกมา ทุกวันนี้ก็คือยังหาสาเหตุไม่ได้นะคะทั่วโลกเลยแล้วก็ยังไม่มีวิธีรักษาที่เฉพาะเจาะจงด้วยแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแบบหนักๆอ่ะไอ้ตัว amyloid เนี้ยมันจะไปรบกวนการทำงานของอวัยวะต่างๆซึ่งแบบมันสามารถทำให้เหมือนล้มเหลวได้อะค่ะ
แต่อันนี้
คอนเสิร์ต
Concern เรื่องการดูแลสุขภาพมากขึ้นไหมคะพี่จ๋าหลังจากนี้
จริงๆจ๋า concern อยู่แล้วด้วยอ่ะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะดูแลสุขภาพมากๆแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากเราดูแลดีหรือไม่ดีอ่ะเหมือนคนเกิดจะเป็นมันก็เป็นขึ้นมาเองเฉยๆเลยอะค่ะแต่มันทำให้เราเหมือนแบบเหมือนระลึกได้มากขึ้นเหมือนแบบ เหมือนแบบ
แต่มันจะไม่เป็นแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ตัดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือหลังจากตัดปั๊บเนี่ยก็ตรวจเลือด
ค่ะ
ค่ะแต่คราวนี้ในเลือดไม่มีในที่ต่างๆที่ตรวจเนี่ยไม่มีเพราะจากตรวจหมดตรวจส่องกล้องตรวจสแกนสมองคือทำทุกอย่างเลยตอนนี้ยังไม่ได้เจออะไรค่ะก็คุณหมอก็โอเคสบายใจแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะแบบเฝ้าระวังก็อีกปีหนึ่งตรวจอีกรอบหนึ่ง
พี่จ๋าด้วยความที่มันตัดต่อมทอนซิลออกไปอ่ะมันการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไหมครับ
เออมันมีผลกระทบอะไรไหมพี่
มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างไหม
อันนี้ มีคนถามเยอะเลยค่ะก็จากเพิ่งตัดไปเดือนเดียวนะคะถามคุณหมอตั้งแต่ต้นแล้วว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าคนที่เข้าข่ายว่าทอนซิลอักเสบหรือว่าเป็นอะไรหนักๆที่ตัดทิ้งไปได้เนี่ยก็คือ ชั่งน้ำหนักแล้วว่ามีไม่ดีมากกว่าไม่มีค่ะก็คือสมมุติว่ามีแล้วอักเสบบ่อยมากๆแบบปีหนึ่งหลายครั้งหรือว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อร้ายอย่างเงี้ยคุณหมอก็แนะนำว่าให้ตัดทิ้งไปได้เพราะว่าในร่างกายมันยังมีต่อมน้ำเหลืองตรงอื่นที่เราสามารถดึงมาใช้ได้
การใช้ชีวิตมันก็คือยังแบบว่าได้ปกติ แต่ว่าเราต้องระวังอะไรเพิ่มไหม
ก็คือหลายๆคนกังวลว่าทอนซิลมันเป็นด่านแรกในการดักเชื้อโรคแต่จริงๆมันมีต่อมน้ำเหลืองตรงอื่นที่มันสามารถดึงมาใช้ได้คราวนี้ของจ๋าเพิ่งผ่าตัดไปอ่ะช่วงก่อนหน้านี้ก็ยังไม่รับงานเพราะว่าเราก็เลี่ยงการแบบการไปสัมผัสกับคนหรือกับแบบเราจะไปเจอเชื้อโรคตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ระวังไว้ก่อนแล้วก็ถามว่ามันมีผลอะไรตอนนี้จ๋ายังไม่เป็นอะไรเพราะว่าร่างกายมันก็เริ่มที่จะแบบ
ใช่ค่ะ
ฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ
ปรับตัวใช่ไหมเหมือน
อย่างการกินอาหารก็ปกติไหมคะ
ก่อนเนี้ยตอนที่เป็นแผลไม่ปกติก็หยอดได้แต่น้ำข้าวต้มแต่พอแผลมันเริ่มหายเหมือนแผลผ่าตัดธรรมดาค่ะก็เริ่มจะรับประทานอะไรได้แบบเหมือนเดิมแต่ตอนแรกก็คือหลีกเลี่ยงพวกอาหารมันอาหารแข็งๆอาหารทอดแล้วก็พวกแบบ ปลาค่ะที่จะมีก้างไปตำอยู่ข้างในที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ
กระบวนการรักษาทั้งหมดทั้งมวลประมาณใช้เวลาเท่าไหร่คะ
จากโอ้โหตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่ตอนแรกที่เจอติ่งเนื้อเลยอ่ะเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะก็รวมๆแล้วประมาณ3 เดือนแต่ว่าพอเริ่มรู้เริ่มแบบคิดจะตรวจจริงจังแล้วอ่ะก็ประมาณ เดือนครึ่งค่ะ
โล่งไหมคะพอรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
โล่งดีใจมากเพราะว่าตอนแรกจ๋าลุ้นจริงๆนะจ๋าก็แบบเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถแบบใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วเงี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกตอนนั้นกังวลแล้วก็จริงคิดถึงขั้นหาทางเลยนะว่าแบบถ้าเกิดออกจากบ้านไม่ได้อีกต่อไปแล้วถ้าเกิดต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลตลอดไปต้องทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
พี่จ๋ามันมีจุดสังเกตให้ระวังไหมคะว่าแบบโรคนี้อาจจะเป็นอะไรประมาณ
คือพอจ๋าพูดไปแบบนี้บางคนเดี๋ยวจะมาเข้าใจผิดว่าอะไมลอยด์มันจะไปเริ่มที่ทอนซิลซึ่งจริงไม่ใช่อะไมลอยด์มันคือมันเริ่มที่จุดไหนของร่างกายก็ได้แต่ของจ๋ามันดันมาเจอที่ทอนซิล บางคนเป็นอะไมลอยด์ไปสะสมอยู่ที่หัวใจอะค่ะก็คือมีภาวะหัวใจล้มเหลวก็มีบางคนก็คือเป็นภาวะแบบตับล้มเหลวอะไรเงี้ยค่ะบางคนเป็นที่ระบบประสาทมันก็จะแบบไปเกิดอาการตามที่มันไปเกาะตรงไหนแต่ของจ๋าเจอที่ทอนซิลก็เลยตรวจที่ทอนซิลก่อนค่ะ
จากยิ่งคนที่แบบเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วมันทำให้แบบยิ่งกว่าอีกไหมพี่จ๋าตอนเนี้ย่
ใช ค่ะคือก่อนหน้านี้ก็ว่าระวังดีแล้วนะเพราะจ๋าก็แบบอย่างโควิดอ่ะจ๋าก็ระวังตัวแบบสุดชีวิตเลยค่ะเพราะก็เป็นห่วงคนรอบตัวคราวนี้พอเราไปเจอโรคนี้แล้วเราแบบพ้นจากจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะเสียสุขภาพนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยยิ่งให้ความสำคัญเพราะว่าเห็นเลยว่าแบบสุขภาพอ่ะมันเราทุกคนมีแค่แบบหนึ่งเดียวเท่านั้นน่ะก็ ดูแลเต็มที่มากขึ้นอีกเท่าที่ทำได้
นะ
ค่ะ